สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนหัวยางเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามเช้าๆ เลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกนาก็เลยสิพากันไปหาหน่อไม้กับเอื้อยเลยเนาะพี่น้อง ไปหาอยู่ห้วย หาหน่อไม้ไผ่พู้นแหละพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หน่อไม้พอแกงหรือบ่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิหาเด้อพี่เนาะ กอหน่อไม้ เลาะลงพู้น เลาะลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอื้อยเพิ่นเก็บเอาหมากม่วงพี่น้อง ม่วงสุกบ่ บักโดกับดีดีก็มานำพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ก็สิเสาะหาเอาซะแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดผีเบื่อนะ เห็ดบดพี่น้อง เสาะหาเอาสิบ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าก็บ่ได้มีแต่เฮาหา คนหาคู่มื้อนะ เอาง่ายๆ นะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ด ถ้าพ้อเห็ดบดไปสิคือสิดีเนาะ มาสองคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ออกตอนเช้าๆ
หน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย
เสาะไปเสาะมาก็พ้อหน่อไม้เนาะพี่น้อง ข่อยกะหาคนละกอกันกับเอื้อย ก็เลยแบบบ่มีผู้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนเฮาเสาะหา หาหน่อไม้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง กอมันสิเป็นแนวนี้ มันสิบ่ได้มีหน่อมันตั้งขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเขาก็เสาะ เฮาก็เสาะหาตามขี้เหงื่อตามอิหยังนี่นะพี่น้อง ก็อัน คันมันมีมันสิแบบว่า เฮาสิฮู้ดอกว่ามันเป็นหน่อไม้ มันตำเสียมแก๊กออกมานะพี่น้อง นี่เนาะ เฮาก็สิสับเอาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สับออกมาเลยเนาะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง หน่อไม้สับออกมากินนี่กันเนาะ อ่อนคักเลยเด้อนี่ สับจุโลด เฮาก็ได้อันหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เริ่มมาหาเนาะ ก็หมากม่วงเอื้อยเพิ่นเก็บเอาแหละ พ้อหน่อไม้เลยพี่น้อง อันขาวๆ เลยพี่น้อง ยอดมันพี่น้อง คักอันนี้นะ โอ้ อ่อนอีหลีพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ เอ้ย หน่อไม้บงพี่น้อง อ่อนจั่วโลดพี่น้องเอ้ย มันๆ หาก่อนพี่น้องเอ้ย มันคนอยู่นอกเนาะ คนบ่เห็นเนาะ ครบไหม ครบไหม นี่น่าสิพอแกงก็ดอก ครับ อ๋อ นี่ อันนี้กับนี่อีกแล้วเพิ่น โอ้ย โอ้ย โด โด หนีลูกหนี แอวเมืออยู่อันนี้ก็ได้ เจ้าหาหน่อไม้ยังบ่ได้ซำโดเอ้ย สองอันพี่น้อง สองอัน สับอันหนึ่งไปพ้ออันหนึ่ง แต่ว่าหาไม้สับได้แต่ปลายบ่จักอัน แต่ว่าบ่ได้ใหญ่ดอก อันน้อยๆ เนาะ โอ้ย อันน้อยๆ แต่ขาว แต่ขาว ยังอีกอันหนึ่ง โอ้ หน่อไม้ในก็ อันนี้ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าหั้นน้อยหนึ่ง นี่พี่น้อง เบิ่ง เอาแมงก่อน กอเดียวนี่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสาะพ้อเนาะ นี่ อ๋อ โต ไม้บง แต่ยอดบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่ากอมันน้อยเนาะ พ้อหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ขุดเอาตัวนี้พี่ว่า เทียมไปถืกตัวนี้อีกเนาะ โอ้ แต่ว่าอันบ่ใหญ่ดอก โอ้ย น้ำเกาะหัวอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ตกว่ะ หามันอีกก่อน โอ้ย คนเนาะ พ้อหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง นั่งอยู่นอกพี่น้อง นี่ ว้าว โต เอากันพี่น้อง มันอยู่นอกกอพี่น้อง อันนี้มันยาวออกมานะ ขุดสบายเลย ใส่กระจับบริหาวานเนาะ โอ้ พี่น้อง เบิ่งหน้าของพี่น้อง <laughs> เพราะบานผีมา น้ำยุ้มหัวพี่น้องเอ้ย เอ้ย ไปหามากับมาพ้อตะปดหน่อไม้อีกแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ พอดีเขาก็สิขุดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เนาะพี่น้องนี่นะ หน่อไม้เริ่มออกแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มมีพอได้หาแล้วเนาะ อีกอย่างคนก็น่าสิบ่ได้มาหาสองสามมื้อแล้ว ถ้าคนมาหามื้อวานนี่ มื้อนี้คือสิบ่เหลือให้เฮาดอกเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สับเอาก่อนเนาะ หลังจากที่หามาเฮิงเติบ เฮาก็ได้หน่อไม้หลายเติบเนาะพี่น้อง แต่ก็สิเลาะไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้หมานอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ตอนนี้หาไปหามาก็มาพ้อหน่อไม้พ่นอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ม่วนอีหลีเนาะ สงสัยคนบ่ได้หาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิเซาะลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิอันใหญ่บ่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง หน่อไม้ที่เฮาเห็นแต่ปลายมันนี่ก็ โอ้ อันบักยาวหนึ่งขาวๆพี่น้องเอ้ย สับเอาก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ยอดหน่อไม้ที่เฮาสับเอาเมื่อกี้นี่ อ่อนๆพี่น้องเอ้ย ผู้ มันเห็นแต่ปลายมันนิดหนึ่งเนาะ ขุดลงไปบักเลิกๆพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกะพ้อหน่อไม้เนาะพี่น้อง หลังจากที่หาหน่อไม้บงแล้ว อันเลาะลงมาเลยมันก็สิเป็นกอหน่อไม้ไผ่เนาะ
โอ้ย ขาแล้วนี่
โก้ย มันสิได้สับเอาเงี่ยงๆแล้วเนาะสิ มันแบบตรงๆบ่ได้ มันคาไม้เลย หนาม
หนาม พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าดิ
แต่ละคนพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้กินหน่อไม้ โอ้โห
เพื่อสิได้กินหน่อไม้ บุญน้ำไผ่มึงเนี่ยพี่น้อง หัวลูกตุ่มคือพี่บ้านี่ข่อยก็คือกัน
ตายแล้ว
หนามเกาะอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน
หักตัวนี้ออกก่อน
หักออก มันหนาม มันเกาะหน้า ระวังมันถังตาด้วยค่ะ หนามแหลมๆตัวนั้นค่ะ อ่ะ
ยอดใหญ่อยู่ตัวนี้
ยอดใหญ่อยู่พี่น้อง แต่มันเอายาก อยู่กลางกอพุ้นเนาะ
บ่ได้ขุดกันนะนี่ สับเอาโลด
สับเอาโลด ลองมันเตลินถึกแบบอันตัวอ่อนแล้วจั่วนะ ที่จริงหน่อไม้ไผ่มันออกพี่น้องยามนี้กับหน่อไม้บง แต่ว่ามันหก บางกอก็แบบเฮาเข้าเซาะเบิ่งบ่ได้เด้
หกหนามมันนี่แหละ
กับตัวแปนกับคนเอาเบิดแล้วเนาะ หนามมันหลายนะ มันคือกอบงเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้องหมดเพิ่นสับออกมาแนมเข้าไปบ่เห็นปานใดเนาะ ก็เห็นอยู่หน่อยหนึ่งเด้เนาะ
ถ้าเบิ่งตอนเขาสับออกมาเรียบร้อย
ยอดหน่อไม้ไผ่นี่มันสิใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย ถ้าไม้บงแล้วมันบ่ใหญ่
ไม้บงมันเฮาก็เกิดเด้ มันตายเบิดลง
มันเกิดกอน้อยเนาะ โด ลุยน้ำเห็นยังลูก โดก็แอวเมืออยู่ โดเอ้ย โดออกล่าขนาดนี้ ถ้าเพิ่นสับออกมาเนาะพี่น้อง ออกมาได้เลยพี่น้อง เพื่อสิได้ โอ้ย ใช้เวลาดนเติบเนาะ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง
หน่อไม้ไผ่ใหญ่เติบอยู่ได้
อันใหญ่เติบพี่น้อง เดี๋ยวสับเอาอันตัวนี้มันออก มันอยู่กลางกอ เพื่อสิได้กินยากซาแท้ๆพี่น้องเอ้ย
นี่แหละหน่อไม้ไผ่
หลังจากที่เอื้อยเพิ่นได้ยอดหน่อไม้ ข่อยก็มาหาเบิ่งกอนี่เนาะพี่น้อง ก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่หน่อไม้ไผ่พี่น้อง โอ้ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย สับขาดเลยพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็ไปหากออื่นอยู่เนาะ นี่พี่น้อง ป๊า หน่อไม้ไผ่ ดีใจดีใจแบบสิเนาะ พ้อหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ดีใจเลยพี่น้อง คนฉลาดอยู่ตะพังห้วยพี่น้อง โดโดอยู่ไหน โดก็พอได้ ว้าอ่อนมันที่พุทธ อันป้องมัน
โอ้สุดยอดพี่น้องมานมานมาเนี่ย
ไม่ไผ่นี่ไม่ไผ่ได้
ไผ่ยอดไงเนี่ยฮะ <laughs> ม่วนม่วน
ดีใจด้วย
หาเบิ่งอีกดูหมูมัน ต้องมีอีก
คนบ่เห็นมันอยู่รุ่นพื้นท้องเนาะ
ได้แต่ยอดใหญ่ๆได้ลงมานี่
คักคักคัก
ต้มพี่น้องต้มกินกับแจ่วปลาแจ่วแมงดา
หวานคักเลย หาก็ตามพื้น พ่ออีกแล้วพี่น้องดีใจอีหลีเฉาะหรือถือปลายมันนี่เนาะ
มัน
เฮาหาอาเซียมเฉาะเบิ่งหรือถือปลายมันหน่อไม้ไผ่ยอดขาวๆเลยพี่น้องนี่ ขุดเอาไปต้มกินบ้าด เบิ่งแน่พี่น้อง ดีใจอีหลี หน่อไม้ไผ่แล้วมันอันใหญ่เนาะ ค่อยเสาะถึกปลายพอดีเด้พี่น้องมันอยู่เนาะเอาดินทมไว้อีกพี่น้องเอ้ย ไปหามาเสาะไปหาลายกอเลยพี่น้อง หลังจากที่ได้ยอดนะก็มาพ่อยอดนี่อีกแล้วพี่น้องผู้ แต่หน้าสีซับเอายากเนาะมันคาลำมันเห็นบ่พี่น้อง ว้ายดีใจคักเลยพี่น้องมื้อนี้ได้หน่อไม้ลายเนาะพี่น้องเอ้ยข่อยอันกำลังสิซับเอาตัวนี้เพิ่นว่า มาเสาะเบิ่งนี่เพิ่นว่าพ่อตัวนั้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกอนี่มันหกคนบ่ได้เสาะก็เลยมัน มีเนาะ ซับเอาก่อนพี่น้อง นี่เนาะนะพี่น้องอันหน่อไม้ที่เฮาตัวนี้ที่เฮาเสาะพ่อเลยเนาะ เสาะถึกปลายเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้ที่เฮาเห็นแต่ว่าเสียดายพี่น้องเอ้ย มันค่าไม้มันเอาบ่ได้เฮาหักเอาก็เลยได้แต่ปลายมันเนาะนี่ เสียดายลีหน่อไม้อันใหญ่นี่ อันนี้ที่เฮาขุดเสาะพ่อพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วนพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อเลยเนาะพี่น้องเบิ่งสภาพพี่น้อง ปาที่บ้า ปาที่บ้าพี่น้องเอ้ยสิเลาะเมื่อหรือเมื่อยเนาะหิวข้าวบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องหน่อไม้มานี่ลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ เลาะเมื่อเลยพี่น้องไปเมื่อบัดนี้
มีแต่ยอดขาวๆ
หลังจากที่หาหน่อไม้เฮิงเติมเขาก็ได้หน่อไม้เต็มคูกเนาะพี่น้องเต็มกระถางน้อย อยู่ทั้งหลุมกับอันขาวๆใหญ่ๆก็มีเนาะพี่น้องปนกันไปเนาะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าหาได้เนาะมื้อนี้ทั้งหน่อไม้บงหน่อไม้ไผ่เนาะโอเคเนาะพี่น้องเขาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้หิวข้าวแล้วเนาะสายเลยหิวข้าวหิวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สะพอนในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจ support เลยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง